แม่พ่อเล่าอีกบ่
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
น้องยังก่อนไปเอาชุดให้น้องยังก่อน ธิดายังก่อน เออมาได้ใส่
มาแต่สารคาม
น้องก็รู้จักจริง
เสียงดีเด้
บ่
กำลังอันนั้นใน TikTok นะคนกำลังดังใน TikTok เสียงดีเด้
กำลังดังใน TikTok
อยากกินไส้จิ๋วบ่
เอาผมจะไปซื้ออยู่เดี๋ยวเนี่ย
ซอยจูกะเขา2 ทุ่มครึ่งบ่แม่นมันบ่
เรากินทอดแล้วไป
โอ้ยมันบ่แม่นเขาเฮ็ดแล้วบ่
หายกระดอกกระเดี้ย
เดี๋ยวพ่ออีกไปพ่ออีกก็เอาพวกไปซื้อไม่กิน
อยากไปน้
ไปวะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย เฮ็ดเจียวไปพร้อมเราพ่ออีกก็ปาดกินอยู่ค้าเฉียงเลยพ่ออีก
เสียงเนื้ออยู่แถวนี้ล่ะ
ำไอ้นนท์มันพาพอยังพกไปไหม แก้วของผมนี่แม่บนปากกินเสยเหรอพอยังพกหลังพอว่างพวกสอง
อยู่แถวนี่ล่ะโกสุมนี่ล่ะ
กินเป็นแซ่บพ่อ
โคชมมองไหน
ประมาณ
โอ้ยบอกบ่ถูกดอกอยู่ใกล้ๆเมืองโกสุมนั่นล่ะ
อันนี้คือเต็มระบบเลยนี่
นี่บ่
เนี่ย พรุ่งนี้ก็คือเต็มทุกอย่างที่เป็นของเรา
สวัสดีครับ
มีชอบแบบไหน
พ่อไปน้ำ
ออกจากนี่กันบุระ
มันไกลปานใดจากนี่ไปพุ่น
ชั่วโมงกว่า
บ่
คอนสวรรค์ไหม อำเภอคอนสวรรค์ไหม
โอ้แถวสองสามหมอเลี้ยวไปหั่น
หมอเลี้ยวเข้าไปนั่นน้อยเดียว
อ๋อ
บ้านลาดนี่
บ้านลาดไงนะบ่
เมียนบ้านลาดนี่
โอ้
บักเอกนี่เนี่ย
นี่การบ้านนี่ยังของมือน่ะ มันพูด นี่ยัง เรียนมอเด็ก ไม่บอก
เรียนอย่างลูก
เรียนหมอ จะยิงยิงอ่ะ
ว่าล่ะกันอยากในยอดวิวหลายทัก
เรียนปริญญา
โอ้อยากให้พี่น้องเห็นทักไรอยากไว้ไปไร เอาพี่น้องอยากเห็นกับเขาคุ้มละ
ต้องซื้อของสำรองไว้สามเครื่องเด้อ
นี่แล้วจ้าทำไปแล้ว
234 บาทบัญชีเดิมไม่เคยเดิมทักที่สามารถที่เป็นแกนถือที่เขาพี่น้อง
ไปนั่งอีกที่อันนี้อีกค่ะ
ครับ ไม่รู้จะขึ้นล้ำเดี๋ยวจะได้ถือก่อนล้ำ
คนลุก เฮ้ยเซอร์ไพรส์เหรอคะ
นางเอก
เจ้าบ่จังอย่าง
เจ้าบอกไม่ให้พูดไม่ให้พูด
เจ้าบ่จังอย่างความลับคือนางเอกวงสอง
บ่
เมื่อคืน คนก็บอกว่าเอาจักหน่อยนะสาวป่าน
ได้ลองมาก่อน
แค่หายใจกับผิดที่
พี่แป๋วตัดชุดเลย ตัดชุด
เดี๋ยวแม่ไปเอาก่อนรับมาแล้วไหมเดี๋ยวแม่
รับก่อนรับเลยได้ค่ะ
อนุบาล
เดี๋ยว ก่อนสิว่าไปเอาก่อนรับก่อนเดี๋ยวเบาหลายคนอยากหัวบอดมาให้เรา แม้แต่กระทั่งหายใจแล้วกับผิดที่อยู่จนว้าบอดเนี่ย อย่านะค่ะเราได้รับนี่ ลองเบิ้งเลย
เป็นยัง
เสียงเราดีก็ยังเด้อ
ได้เปิดวงสามได้ไหมค่ะ
เสียงนางเอกความแหบ
เอาล่ะเดี๋ยวเขา
อย่าสปอยไลท์ดิ ของกลุ่มรถมาดิ
เขากลุ่มเลย19 20เขากลุ่มแล้วค่ะเขากลุ่มแล้วค่ะ19 20 2 234 บาท
ใครเสียเขา ใครเสีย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 
เอาแม่
เสื้อวันปิดฤดูกาลโอ้วัน
เปิด
เดี๋ยวเจ๊เพิ่มเจ๊เพิ่มปิดก่อนแม่บีกับพ่อนนท์จอยลงจอยลง
2 ปีค่อยเห็นปิดเท่านึงป่ะเนี่ย
แม่ก็ไป
รับเจ้าเจ้าเนาะค่ะหนาฝนเขาก็รับในร้านเนาะพ่อเนาะ
ปิดปั๊บนี่โอนกันจอย
ค่ะ
เดี๋ยว
ตัวละ449 บาท
หนางาน
449 บาท เปิดฤดูกาลไปที่เท่าไหร่
20
เดือน
กันยา
พศ
254 4จัง
254
2568
เออ ไหนเบอร์ข้างหลังนี้
2543
โ
มาเอาพาพ่อไปซื้อเดี๋ยวนี้เลย มาไปซื้อน้ำกัน
คือยัง
อยู่รถหลา ซื้อเสียอยู่รถลาว่าสั่น
มีบ่สองอีกเดียว
มี สิมีซองนึงที่บ่เว้าบ่ปาก
ที่มีช่องหนึ่งโอ้
เจ้ากันล่อตามเป็นเนาะเจ้าเนี่ย
254
ยิงตรงลูกล่อพ่อกันใช้ตลอด
พาพ่อนนท์ไปซื้อเลยหลังรถเท่านี้ซื้อน้ำลาบ่
ซื้อ
พศอะไรนะ
ละจากบาท25
254มาแล้วล่ะ
254มาแล้วล่ะทุกคน253ซะลูกแต่ว่าเคยมักสื่อเหล็กมันลุยเลย53เป็น54เลย
ปียาบ่ ยืนมือขันหลังคือปียาบ่
เอ้าปียาบ่หันเนาะ
ก็บอกปียาลูกปียามาปียามา
พ่อมันมาไกลๆพบเลยบอกว่า เลยเอาพ่อแม่ก็
ทั้งแจ้งตัวกันนั่นแม่เลยเนาะ
254เนาะ
พี่น้องไปครับพี่น้อง
ไปเพื่อนหมอแม่
ฮะ
เพื่อนไปรับเพื่อน
แม่นเงินรับเชิญ
ลบเลย
บ้านแท้ไปที่ละ
เพลงนี้มันบ่ติดลิขสิทธิ์บ่
รูปที่ส่งให้เป็นยังไงบ้าง
เพลงซาวดิน
รูปนี่รูปอะไรไม่ผมบ้าหรือเปล่า ไอ้ยาว่ายังไงรู้ไหม ไอ้ยาว่ายังไงรู้ไหม ซื้อน้ำมันมา จะเผา โอ้ยยาบอกว่าซื้อน้ำมัน
ฝากพี่น้องครับ 19 20
ผมจะเผาป่า
กันยายนนี้ พี่น้อง เข้ากลุ่มปิดได้เลยครับ วันที่ 19ก็ ถ้าพี่น้องมาก็ จองโต๊ะได้เลยครับ รอบปฐมทัศน์
เห็นพ่อกันใช้ใส่บิกินี่แล้วไป เกียร์เห็นแล้วบิกินี่สีแดงน่ะ
มีซิกแพคความด้วย
แล้วก็งานวันที่ 30 ตุลาคมครับพี่น้อง FC ก็
เดี๋ยวป๊อปแป๊บไหน
สามารถซื้อบัตรล่วงหน้าได้ครับ
เอารูปแบบไหน
ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
ผู้หญิง
เพจจริงต้องผู้ติดตาม 420,000 ขึ้นครับ
AI ของอะไรไม่รู้สักอย่าง
บัตรสามารถ
Studio
เลขหางบัตรสามารถลุ้นรางวัลได้ครับ
Google AI Studio Google AI Studio
แต่แกบอกเขาว่าถูกเขา
ตอนนี้ทีมงานกำลัง จัดส่ง ชุดแรกครับที่พี่น้องสั่งมาใหม่ๆชุดแรก
ชุดอ่ะ ชุดมัน
มีสติกเกอร์ ไว้นำครับ สติกเกอร์
วันนี้
สติกเกอร์ก็มีหลายอยู่ครับ
ที่ดาราได้ไปกี่
พี่น้อง
ไม่ได้นับ
สั่งก่อนได้ก่อนครับ
ชุด
เกิน
ตัวเหรอ
สอง กระสอบ
เรียงตาเรา
น่ารักไหมค่ะ เหมือนแอบเบาๆเลยแม่พ่อ
นั่งก็ต้องรถ
เบาเลย
นั่งก็ต้องรถแล้วหายตัว
วันนี้นี่มันพ่อขึ้นรถแล้วจะไงจะเบาแว่ๆอยู่แบบนี้
หอบมัน
แม่ค่ะ
หอบมัน ไปมัวนั่ง
ขอบคุณพี่น้อง FC สมองทุกคนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ